ามสิบซองสามสิบซองค่ะหนึ่งกล่องมีสิบซองสามกล่องมีสามสิบซองค่ะได้เคราตินสเปรย์มาแล้วใช้แล้วผมมีน้ำหนักไม่ชี้ฟูเลยแม่พี่เหมียวขอบคุณมากตั้งใจชีตั้งใจดูปลา
ไม่เนี่ยเล็งไง
มันใช่เวลาไหม
เล็งไงเล็งอยู่เนี่ย
น่ารักมากมนรักปลาทู
มองไม่เห็น
เนี่ยลูกกูจะติดคอเพราะเนี้ย
มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นไฟมันสะท้อนนี่
ออกไปนั่งแกะตรงใต้ไฟไป เออน่ารักมากเลยแม่ ก็คือโลกเอียงเวอร์ใช่เดี๋ยวไปตัดแว่นละ
สายตาเอียง
อืม หมดยังเนี่ยสี่ตัว
สามตัว
ซื้อมากี่ตัวสามตัว
สามตัวนะ
แล้วเดี๋ยวคุก ไม่แล้วตอนนี้เขาหายกันไปไหนทั้งเซตเลยเนี่ย
ไปเอาของเล่นไง
ไปเอาของเล่นที่ไหน
ที่นาฟี่สั่ง
มาลดีฟเหรองง
รังสิตตรงนี้
เออไกลมาก เออ เนาะอย่าดุสิแม่ต้องดุหน่อย หน้าใสคุณเขาหน้าใสเธอไม่ใช่แค่อุ๊ยอันนี้สวยมากเลย กุหลาบในโหลแก้ว
ไหนอะ
อันนี้คือกระทงหลงทางกับยาดมเขาให้กำลังใจคุณนะเพราะคุณดูหน้าแบบ
ขอบคุณครับ
คุณดูรู้สึก
ต้องยาดมเหรอ
ต้องยาดมเข้าละเพราะเขา ทุกคนเข้ามาแล้วบอก นี่ทุเรียน
หอม
ทุเรียน
อ๋อ
ทุเรียนเออมาของแม่บ้าง อ่าเจอกลางเห็นนะ
ไม่ใช่มันไอ้นี่
เห็นนะว่าไม่แต่
มันเป็นมันเป็นกระดูกอ่อนมันกินได้
กระดูกอ่อนแม่
ไม่มี
กระดูกอ่อนเคี้ยว
เห็นหน้าหนึ่งชิ้นหนึ่งท
เคี้ยวกีรุบกรุบ
อ้ากูเห็นนะ
เคี้ยวกรุบกรุบ
กระดูกก็แต่
กระดูกอ่อนมันกินได้มีแคลเซียม
บอกแล้วนะถ้าถ้าถ้าเธอจะเครียดขนาดนั้นแล้วยังมีก้างติดอยู่ในปลานะอีพี
โอ้ เด็กๆกินเถอะนะแคลเซียมทั้งนั้นอ่ะ
เขาติดคอตายค่ะ
ก้างอ่ะแคลเซียมน่ะ
แล้วเธอคุกยังไงให้ข้าวกระเด็น
ไหน ไหน
อันนั้นพี่รู้ ซอ
ไหน ไม่ข้าวที่กระเด็นอยู่ไหน
วิซูฉันเห็นสองทีแล้วซู
อุ้ยฝนตกแล้วนะลูกยังไม่กลับบ้านเลย
นี่นี่นี่ซู
อืม
อ่า
ชิ้นใหญ่ด้วยอันเนี้ย
แม่
อ๋อมันติดอยู่ใน
มีบ้าน
นี่
เนื้อไง
สองทีแล้วนะนับนะทุกคนนับนะ
แคลเซียม แคลเซียมทั้งนั้นอ่ะ
เนี่ยฉันต้องรีเช็คอีกทีนึงเนี่ย
กระดูกอ่อน
ใส่อยู่นั่นน่ะ
หึ
กินเสร็จแล้วก็ไปหาโรงพยาบาลเลยล้างไต
ข้าวมันเยอะ
อ่า
สามที
ไหน
อ่าอ่า สามที
ใช่ที่ไหนล่ะ
อย่าเถียง
เปลือกข้าว
นี่เธอตั้งใจแกะให้ลูกจริงปะ
จริง
น่าจะโทรศัพท์ใส่ใต้เบาะนะ
เปลือกข้าวเนี่ย
มันไม่รับ
หานาฟี่เลย เออดูสิอะแม่ไม่ได้จะหอมพ่อสามทีจะกระทืบพ่อสามทีค่ะสิบบาทเอาไปไหนอะ
เอาไปแช่ตู้เย็นอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวก็กลับมาแล้ววางเลยไม่เป็นไร
มันละลายอ่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทเหลือสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
กินไม่หมดหรอกเนี่ยสี่เต็มแก้วเลย
เออฉันน่ะชอบดุเขาเพราะว่าอะไร เขาช่ำ
มันเต็มแก้วเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะอ่านี่ไงคะคือเขาจะเถียงฉันอย่างเงี้ย
ไม่เด็กกินเยอะไม่ดีโค้กอ่ะ ตั้งสี่แก้วดูสินะมีแก้วหนึ่งนั่นไง
อืมแม่
เชิญเลยค่ะ
ก็เลยว่าแช่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้
เชิญเลย ก็นี่แหละจะทะเลาะกันแล้วส่วนใหญ่ก็เรื่องนี้แหละเรื่องที่บอกไม่ แล้วก็จะมีเนี่ยก็จะมีข้อโต้แย้งเช่น
อ่ะเอาอันนี้ก็ได้
ไม่ได้ไม่เอาต้องทำ
เอาอันนี้ก็ได้
เสร็จก็จะทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จก็เนี่ยพอกูโกรธปุ๊บก็ค่อยนึกขึ้นได้ว่าเออไม่ทำก็ได้
อืมอันนี้ก็ได้
เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
กินไป
เออนี่แหละนี่แหละคือเรา
อืม
เออเอาเอานี้ไปใช้ข้างบนสิ นี่ก้อนใหญ่ดี
อืม
นี่ไงขำแล้วเห็นปะเธอเข้าใจฉันยังอย่าดุอย่าดุ
ลัฟฟี่นะวะลัฟฟี่
ฉันน่ะอยากทำความเข้าใจว่าฉันไม่ได้ดุ
อืมนะ
ถ้าฉันลุกขึ้นได้เนี่ยก็คือกระทืบแล้วเข้าใจปะ
อืมนะ
ใจเย็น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 เอ็นดูวนไปสามรอบเอ็นดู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 
ก็วันนั้นอ่ะเดี๋ยวให้มากินกันแล้วกัน
ใช่เนี่ยแล้วก็จะประชดอย่างนี้ เสร็จพอฉันบอกว่าไม่นางก็จะประชดฉันอย่างนี้
อ้าว
เนี่ยเอ้าแล้วก็พูดประชดว่าเอ้างั้นก็วางไว้เดี๋ยวก็ให้มากินกันอย่างนั้นละกัน เนี่ยเป็นอย่างนี้
ไม่ก็มันกินเยอะไง
ไม่เนี่ยก็ไม่อีก
โอเคไม่เถียงอ่ะ
ไม่ก็คือไม่
โอเค
มากันแล้วมากันแล้ว
เข้าใจยัง
มากันแล้วนะ
เออตุบตับปะล่ะ ตีกันเรื่องเนี่ยตีกันเรื่องอย่างนี้เช่นพอแล้ว พอแล้ว แอบกูหยอกเพิ่ม
กลับมาถึงก็พ่อ
ข้าวมันเยอะ
พ่อไปซื้อถ่านหน่อย
เออ
ใครซื้อมาให้
ที่แลกกับนาฬิกาไง
นกแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ หนูเปลี่ยน
เลสตลกป้านกแฮร์รี่พอตเตอร์คือนกคู่
อะไรหนูเปลี่ยนแล้ว
นะไม่เลสโดนนะนับหลอก
อะไรหนูเปลี่ยนตัวแล้วแม่
ล่าสุดลูกชาย
พ่อ
ลูกชายใส่
พี่บอสเนี่ยข้าวหนู
ลูกชายใส่
ไม่ไม่กดเองแม่
เฮ้ย
ฮะแล้วนี่เอาผ้าอะไรมา
ข้าวเน่าของเขา ตั้งแต่เด็กอ่ะแม่
แต่ละคน
อืม
พ่อเงิน
อ่ะ กินข้าว
เงินพ่อ
เงินใคร
เนี่ยปวดหัวปะ
เงินน้ำให้มา
ปวดหัวปะ
อันนี้ของน้อง
เอาไปซื้อถ่าน
เออ
พอที่ไหนได้สี่สิบบาท
ถ้าเอาผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนให้เขามารีวิวรอยสัก
อันนี้ของน้อง
อ้าวพ่อ
เยอะมาก
พอที่ไหนล่ะสี่สิบบาท
ไม่พอเหรอ
อุ้ยน้ำให้แปดสิบ
เอาเนี่ยทำไมมายี่สิบล่ะ
มีอยู่สี่สิบบาทนะนะ
เออ
พอที่ไหนล่ะ
กินข้าวค่ะ
ใช่เลยนะไปยี่สิบ
เลสกินข้าว
อันนี้ของผม
ของเลสอยู่ไหน
อันน้องของเลสเอง
เลสกินข้าว
พ่อหนูไปซื้อ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่รอก่อน
เฮ้ยมีไข่แคลมด้วยเลย
มีไข่เอาไหมลูก
อืม
ผมโต
เอานิดนึงครับ
มา
เอ้า
เอาไหนของหนู
กางร่มไป
มะม่วงอร่อย
ฝนมันตกแบบนี้
นี่มัน
ก็กางร่ม
ฝนตกกับลูก
น้ำจิ้ม
กางร่มไปอะแม่
โอ้โห
นี่ก็อีกคน
พ่อยังเคยทำไปส่งพี่บอสเลย
เอา นั่นกลับบ้าน
เดี๋ยวไปซื้อถ่าน
แล้วแล้วแล้ว
เอามาโชว์เอามาโชว์ ก็คือน้านาบเนี่ยหลอกเขา
ลองดมน้ำหอม
ว่าเดี๋ยวซื้อนกให้เลี้ยง
ชื่นใจไหม
แลกกับนาฬิกา ลูกชายฉันอะเขาใส่นาฬิกาทิสอดเลยละเกิดสามหมื่น
อืม
ทิสอดของฉัน เสร็จไอ้นับอยากได้ฉันก็บอกไปคุยกับลูกเพราะลูกขอไปแล้ว
อืม
ก็ไปบอกว่าเดี๋ยวซื้ออะไรนะนกฮูกแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวละสามพัน
ไม่ใช่หนูเปลี่ยนแล้วแม่
ไม่มามีเล่าเฉย
ล่าสุดหนักกว่าเดิม
ออกมาเป็นนกแล้ว
ไอ้เหี้ยสามร้อย
นกขมิ้นปะนกขมิ้นทอง
ล่าสุดหนักกว่าเดิม
หนูไปเปลี่ยนมา
แม่รู้แต่มันหนักกว่าเดิมแล้วหนูเอานาฬิกาสามหมื่นไปแลกมาเอานกตายแล้วนกตายแล้ว
อ่านน น
ก็แม่ทำอ่ะ
เอาก็เปิดกรงสิ
แม่ นุ่นรู้ตายเลยเนี่ย
สามหมื่นหายไปใน
สามหมื่น
ไปนั่งต่อกันในห้องอ่ะแอบเลยหน้า
พริบตา
เพราะว่าเดี๋ยวเลน่าทำพังใช่ไหม
ไม่ได้ทำพังครับเฮ้ยมามีข้าวน้องอยู่นี่
เดี๋ยวนะจุ๊บ
แม่อันนี้ของข้าวพอ
ผมเอาไข่ผมเอาไข่ผมเอาไข่
โอเค
พวกเธอช่วยฉันได้ไหมฉันถามเธอกันเธอช่วยซื้อกดอะไรไปก็ได้กดกดไปเถอะ
ไม่ได้
เธออันนี้ของเธอ
นี่พี่เต๋า
เอาผ้าออกไหมยังไม่รู้
พี่เต๋านี่
เอาไปแล้ว
อ่ะเอาพอดพอช่วยน้องหน่อย
เอาไปแล้ว
ผมดมผ้าเน่าอยู่
นี่ เอาไปกินด้วยกัน
พี่เต๋านี่ไงผ้าโปรดผม
กับแม่ เอาไหม
นกตาย
ได้
เออ
พี่เต๋า
ไม่ไม่เต่าช่วยดิมันต่อยังไงอะ
นี่มานี่เลดมานี่
เลสจะหัวโล้นขอร้อง
หัวร้อนหัวร้อนนั่นมึงค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ละคน
ไหน
กำไรเห็นเห็นพี่ๆเห็นยัง และไอ้นี่ก็
นกตาย
แล้วตอนแรกก็จะซื้อนกฮูกไอ้เราก็อ่านนกฮูกก็มอมีเหตุผลใช่ไหม
อืมอืมใช่
นกฮูกแฮร์รี่พอตเตอร์ฉันเห็นอยู่มันขยับได้ตัวมันละสามพัน
อืมอืม อืม
ล่าสุดไปเอานกอะไร
แป๊บนึงนะ
นกหงส์หยก ในกรง นันนับซื้อให้
นกขมิ้นแม่ท้องเหลืองยังไง
เอานกขมิ้นท้องเหลืองไปอีก แลกกับนาฬิกาเท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่น
เอา
แล้วนานาให้กดอีก
ยังไม่พอ เลสอย่าหัวโล้นแห่หัวร้อนแห่ถูกแล้ว
นี่
นาฟี่บอกเลย
นี่ไม่ต้องเอาให้เลดมา
ทุกวันนี้อยู่กับนาฟี่เหมือนมีมิตร
อืม
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
ไม่ใช่
มึงอย่าได้หยิบจับอะไรหรือใส่อะไรให้มันเห็นนะ เอฟหมด
เอ็ม
สมมติวันนี้ใส่ชุดอะไรลงไอจีลงอจอเงี้ย
ไม่แบบนี้น้องกดเพิ่มแล้ว
ขอ
เอฟ
อ่า
นานาให้กดเพิ่ม
กดอะไร
น้องเอาน้องเอาลูกเจี๊ยบ
เท่าไหร่รู้ปะ
สามร้อย
ร้อยเก้าสิบห้าบาท
นี่
สองเซตไปเลยนะนะบอก
อีกอันดูหน่อยดูหน่อย
นะ
สามร้อย่
นี
นี่
เอ็นดูเลสแม่คือสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเยอะมากเมื่อกี้เห็นคลิปนาฟกับอาร์ตเขาจะป้อนมะม่วงกันอย่าง
นี่
ว่ายังไงล่ะ นี่มีคนชอบมุกมุกพอดเข้ามาสิ เลสอย่าหัวโล้นแฮ่อย่าหัวร้อนเฮ้ยนี่ไอไอมาแล้วไอเต้ามุกมาแล้วสวัสดีครับพี่ๆด้วย
แม็กคี
ไม่เลี้ยงแล้วเต่าเลี้ยงนก
ผมใส่แม็ก
ทำไม
เลี้ยงนกแล้วไม่ใส่เพิ่มแล้วพอดคันหัวแล้วเนี่ย
คี
ไอ้นี่ก็อีกคนกินจานนี้เสร็จใส่แม็กกี้ก็ไปนู่นเลยโรงพยาบาลล้างไต
ไม่มันมีรูนี่ไงมันมีรูนี่ไง
ลบก็ล่าสุดก็คือไงพ่อจ๋าฝ่าฝนแล้วนะ
อืม
แม็กคี
เพราะอะไรจะร้องไห้ ต้องได้ถ่านเดี๋ยวนี้
ไป
อืม
อืม
ไอ้นั่นเขาก็ ฝ่าฝนไปละ
นี่ไปดูลองลองกินดูหอมมาก
ไปซื้อถ่านให้ลูก ปวดหัวไหมพี่เลสพี่พี่ขอดูนกหน่อย
อืม ตรงเถอะ
ยังไม่เสร็จ
แป๊บนึงนะ
ดู
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มหัวใจนกก่อนแต่ตอนนี้พี่ซื้อได้ซ่อมนกได้ยังนี่ซ่อมอยู่
จะต่อซ่อมให้
ซ่อมอยู่เจ๊เต่าเจ๊เต่าก็คือเป็นทุกอย่างให้ลูกกูละตอนนี้ฮอตหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซต
มามี มามีดู
แม่รวบก่อนเร็วๆก่อนที่ของมันจะหมดเพราะว่าเมื่อกี้ตะกร้าปิดไปแล้วหนึ่งแม่หนึ่งร้อยจะหกสิบเซตละ นี่ก็อีกคนจะร้อยหกสิบแล้วพี่เลสมากินข้าวลูกในระหว่างพี่เต่าซ่อมมา
มาเร็วเลสเดี๋ยวจะได้หายหัวโล้น
หัวร้อน อากว้างๆเอางี้เลยถ้าเล็กกินอย่างเงี้ย นกตัวนั้นจะตาย
เอาแม่จะทำ
เดี๋ยวแม่จะจัดการมัน
มีอีกตัวหนึ่ง
แม่ขึ้นแล้วนะ
แม่ขึ้นแล้วเลส
เอาหกแล้ว
อ้าปากดีๆ
อาเลสแล้วยังไงต่อ
วันนี้นะ วันนี้นะคุณเขาอะเป็นคนแกะปลาให้หนูเลยนะ
อืม
ถ้ามีก้างแม้แต่นิดเดียวหนูจัดการเขาได้เลย
ใครครับ
คุณพีเขาเป็นคนไอ้นี่ค่ะเป็นคนแกะปลาให้คุณแบบไม่มีก้าง
พอ
เลิศไหมแม่
อ่าพี่พอดูไว้นะ
บางทีเนอะมันเป็นไหมแบบ
ใช่ปะ เอาตกไม่เป็นไร
มันมีอะไรในใจแล้วมันทำอะไรไม่ได้มันแบบ
เฮ้ยพี่พอติดคอแล้ว
เออเราเล่น
อันนั้นยก
อยากจะ
เอาออกมา
ทำอะไรสักอย่างแต่ทำไม่ได้มัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคีบออกมาไง
เข้าใจปะ เออเข้าใจปะแม่ขึ้นแล้วเนี่ย
อืมแม่ขึ้นแล้ว
นกอะไรอ้า
นกกระโหลกหัวจุก
ไอ้มิจฉาชีพเข้ามาดู
เฮ้ยมิจฉาชีพมา
นก
ไอ้มิจฉาชีพเข้ามาดู
แล้ว มิจฉาชีพมาแล้วมิจฉาชีพอุ๊ย
ไอ้มิจฉาชีพ
แม่เห็นแล้ว
ก้างอ่ะสี่ชิ้นไอ้ไอ้ไอ้พอเจอก้างชิ้นที่สี่
สี่ชิ้น อ่าพี่บอลนับไว้นะ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพเข้ามาแล้ว
ขอดูนกหน่อย น้องพีหน้าใสเพราะเขากินตะกร้าสองจะหมดแล้วนะ
มันไม่ดูไส้กรอกอยากกินอ่ะ
จะหมดแล้วนะตอนนี้ตะกร้าสองไปอันดับหนึ่งแล้วนะ
ไส้กรอกของพี่สาวอ่ะของพี่สาว
ไม่กินอ่ะ
แม่ฮอตร้อยหกสิบแล้วนะสามกล่องสองร้อยเก้าสิบมีอยู่จริงเจ้าอื่นฉันเห็นนะฉันเห็นนะทำกรอกปากเหมือนกันปลายทางเหมือนฉันเลยแต่ขายหกร้อยเก้าสิบเธอจ๋าตัวนี้เลย
มิจฉาชีพมา
นก
ไปซื้อถ่านค่ะ
แม่นกกระโหลงหัวจุก
เพราะว่า นกกรุนกอะไรนะมันชื่ออะไรนกนกกรงหัวจุก
กระโหลง
ล่าสุดไอ้มิจฉาชีพที่ชื่อเธอรู้จักไหมที่ชื่อนาฟี่อ่ะ มิจฉาชีพคนนั้นนะชื่อนาฟี่นาฟี่นะ มาหลอกเอานาฬิกา
นาฟี่มานาฟี่เดลิเวอรี่อ่ะ
พีสอดเรือนละเกือบสามหมื่นไปแล้วแลกด้วยนกกรงหัวจุกเดี๋ยวฉันให้เธอดูดูนกกรงหัวจุก
อ่า
น้องเลสน่ารักตอนนี้ตะกร้านี้ร้อยหกห้าละฉันพูดเลยฉันขึ้นสไลด์อจอไปเจอเจ้านั้นเขาบอกว่ากินแล้วแก้ฝ้าอะไรไม่รู้แล้วก็ผิวดีเป็นกรอกปากเหมือนกันเลยซึ่งเหมือนกับตัวนี้เลย
ก็ตรงข้าม
แต่เขาขายหกร้อยกว่าบาทมึงถ้าฉันจำไม่ผิดซึ่งของฉันสามซองสามสิบซองสองร้อยเก้าสิบหนึ่งกล่องมีสิบซองสิบซองสิบสิบสิบเป็นสามสิบซองกินได้สามสิบวันถ้ากินวันละซองกรอกปาก
ตอนนี้แป๊บแป๊บเดียว หนูอย่ารีบสิ ใจ
ไม่ต้องหาน้ำมาชงไม่ต้องโรยกับอะไรแนะนำถ้าอยากให้เห็นผลตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบเซตละ
อืม นี่ทำมาแล้วหนึ่ง
ต้องกินตอน
ไม่ยอมขอ
ก้อน
ท้องว่างเท่านั้น
อันนี้มันหลุด
ผ่านมาละเดี๋ยวมันจะฟื้นคืนชีพละ
มันไม่ยอมขอหน่อย
ขออะไร
ไข่เจียวหมูสับ
เอ้ยนี่เจออีกแล้วชิ้นที่ห้าก้าง นับเลยนะซูเดี๋ยวแม่งโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดนละหันมา อุ้ยเจออีกแล้วซู หก
อ๋อ
เปิดมา
นี่ไง เจ็ดนี่ไงเจ็ด
เจ็ด
ไม่ใช่
มันไม่ขอไข่นะครับ
ไม่ต้องกินแล้วมั้งไข่ชะอมอ่ะพอด
มันอร่อย
ไหนอะแม่ใครจะอม
อย่าบอกนะจะกินอีก
เจอกลางเจอกลาง
เจอก้างอะไร
กี่อีก
สิบตัว
ใช่
ถึงเหรอ
ที่ซูพูดไปกี่ชิ้น
เจ็ด
เจ็ดชิ้นพอ
เตรียมตัวเลย
ไหนอะพ่อถาม
วิดพื้นเจ็ดที
กินข้าวให้เสร็จก่อน
อืม
ไม่ใส่เลยเพราะพี่ๆอยากเห็นว่าไอ้น้าแบบไอ้มิจฉาชีพอะมันหลอกอะไรแล้วไหนนกคู่
หลอกยังไง
ไอ้มิจฉาชีพบอกว่ายังไม่มีหน้าเข้ามาใน
เมื่อกี้เมื่อ
ระวัง
ไลฟ์นะ
กี้เข้ามา
นกหล่นนะ
ยังมีหน้ามาในไลฟ์นะบอกขอดูนกหน่อย
ในไลฟ์
นะพี่มามีครับ
มึงเป็นคนซื้อค่ะอีนาฟ
พี่ตู่
มึงเป็นคนต่อด้วยค่ะ
เอ็นดูแม่แม่เคยไปบ้านค่ะเคยไปบ้านคุณพี่ๆเธอ
ไปไป
วิวิชาชีพเข้ามาอีกแล้ว
ตะกร้าสองกินแต่กาแฟดำตะกร้าสองเธอจำไว้นะเวลาเธอกิน
นี่ที่
เวลาเธอ
<laughs> นี่ก็คนรู้
เวเอออีนี่ก็อีกคน
เปรี้ยวเหรอ
เวลาเธอกินพวกอันเนี้ยเธออย่ากินพร้อมกาแฟ
เพราะว่า
เพราะว่าคุณหมอบอกว่ากาแฟมันจะไปทำให้
แม่ครับมีน้ำไหมครับ
ให้ นี่ไงประสิทธิภาพของของไอตัววิตามินมันหายเว้ยเต๋า
นั่น
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นน่ะเวลาถ้าสมมติจะกินกาแฟหนูกินพวกนี้ไปก่อนเสร็จแล้วสักสามสิบนาทีให้มันดูดซึมให้เสร็จแล้วค่อยกินด้วยกาแฟและไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือพวกกูตาเขาไม่ถูกกับความร้อนเพราะมันจะเปลี่ยนสภาพใครที่บอกว่ากินกับร้อนได้เลยเย็นอุ่นได้เลยไม่จริงแต่กินเย็นไม่ติดกินเย็นไม่ติดแต่อย่ากินร้อนแค่นั้นเองแม่
อืม
ถูกต้อง
แลดูวุ่นวายนกอุ้ยนกมาแล้ว
อุ้ย มาแล้วมาแล้วมีเสียงมาแล้ว
พี่พี่ มา ล้วงหัวใจให้นกนกมาแล้ว นกกรงหัวจุกตบมือให้นกกรงหัวจุกค่ะ
ขยับไปสิ
มันร้องทั้งวันแน่เลย
ข้าวโพดไหม โพดปะ
นี่มิจฉาชีพ
ไม่ถึงพันหรอกมั้งเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามร้อย
สามร้อย
ทำละ
หรอ
นาฬิกานาฬิกาเกือบสามหมื่น
อ้าวพี่จ๋าบอกสามร้อย
นี่ไงสามร้อย
ใช่
เนี่ยไม่ใช่ที่ว่าสามร้อย
ยังมิจฉาชีพยังเข้ามาเม้นอีกนะ
สาม
ขอดูนกหน่อย
แม่ทำไมมันไม่ขยับอ่ะ
และอีมิจฉาชีพ ไม่ขยับด้วยนก
มันไม่ขยับลูก
ไม่ขยับมันร้องอย่างเดียว
ขยับได้
ก็บอก
หางน่ะ หางมันสามารถขยับได้
ไม่ได้ลูก
ไม่ได้
เมื่อกี้ยังตกเลย
หนูเคยหนูเห็นหนูเห็นในกล่องฮะมันสามารถขยับได้
ของปลอม
น่าจะคนละไอ้นี่ลูก
ของไม่ต้องเก็บไง
อีนะ
เดี๋ยว
พี่นับหลอกขายของจริง
อุ้ยมันเข้ามาพิมพ์บอกว่าเลสกดเองมันบอกว่าเลสกดเองนะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก็เอง
โทษนะ อืมโอเค
อ้าว
เหมือนอยู่อเมซอนไง
สามร้อยกับสามหมื่นนะเนาะ
อ้าว
อืม
เออเอาเปิดเอาเปิดเหมือนอยู่อเมซอนอันนี้ช่วยได้นะเวลาจะหลับจะหลับอ่ะถ้าใครไม่อยากหลับอ่ะเปิดเลย
เปิดอันนี้เลย ได้เลย
ตื่น เอามากินข้าวค่ะนกกรง
เพราะว่ารำคาญ
นะพี่ครับ
ไม่สโนไวท์เลย
ครับ
นี่ไงครับนาฬิกาปลุกครับ
เหมือนสโนล่าสุดเหมือนสโนนั่งลงค่ะ
เหมือนสโนไวท์
นั่งลง
ชอเลย <laughs> เขาเลี้ยง
เลี้ยงหนูเลี้ยงลองเลี้ยงอย่างนี้ไปก่อน
เออ
ถ้าหนูรู้สึกรักเขาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนตัวเป็นตัวจริง
อืม
อ่านาฟี่บอกว่าเขากดเองนะแม่อ่ะจบ่วาวุ่นแล้วทีเนี้ย
นี
หนูเปย์หลานสุดๆเออ เปย์ยังไงวะฐานยังไม่ให้ละให้ลูกกูมาเลย
ให้ตังค์มาซื้อให้ตังค์มาซื้อ
เราไปซื้อ
อ๋อให้ตังมาซื้อ
ให้มาสี่สิบไม่พอด้วย
สั่งเรียบร้อยแล้วนะแม่
เรด้าร้องไห้เอาไปยี่สิบ
ฉ่ำมากหนึ่งร้อยหกสิบสองเซตแล้วค่ะดีเลยแม่เพิ่ง
อืม
มันพิมพ์ว่าอะไร
มาหนูให้เงินมาแล้วเออเออเออ
ให้มาสี่สิบไม่พอ
เพิ่งเคยมา สนใจตะกร้าหนึ่งมากๆมันฮอตร้อย
ให้มันสี่สิบ
ร้อยหกสิบสามแล้วแม่
ฐานเมื่อกี้ร้อยสามสิบเก้า
อืม
ฮอตร้อยหกสิบสามแล้วแม่ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวสว่างกระจ่างใส
พี่นะพี่อย่าลืม
ตะกร้าสองกินก่อนนอนก็ได้แม่แต่ขอให้เป็นท้องว่างไม่ว่าจะหนึ่งหรือสอง
เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้
อืม
คนดูคน
อืม
ซักผ้าก่อน
เข้ามาเลยแม่
ไปสู้เอาตะกร้าไว้ออกแล้ว
เขาเขาบอกว่าคุณเอาเงินหลานไปเหรอ
เอาตะกร้าอะไร
ตะกร้าผ้าออกแล้ว
ไอ้นาพิมพ์มา
เอาไปสี่สิบบาทที่ให้ไง
แล้วมันบอกให้ปลาแปดสิบ
ไม่รู้แต่ว่าเล
ไอ้นั้นน่ะเต่ากินเลยเผ็ดมาก
นี่ไงหนูเอาไปด้วยไงเลน่าให้ให้เลน่าไปยี่สิบ
ให้เลน่าไปยี่สิบ
เมื่อกี้ยื่นมาอยู่สี่สิบ
เออ
อ่ะจบนะ
อืม
ตีกันในไลฟ์นี่แหละ พี่คะน้ำหนักพี่เท่าไหร่สี่สิบหกลูกกินเยอะมากตะกร้าหนึ่งชงกับน้ำแข็งไม่ติดละลายเกลี้ยง
อืม
เพราะแม่ไม่ใส่ผงตีฟูแม่ไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาล
อืมเล็กมากินข้าวเร็ว
ถ้าเป็นน้ำตาลถ้ามีน้ำตาลมีแป้งมีผงตีฟูละลายในน้ำเย็นไม่ได้ท้าเลยตัวนี้บอกเลยคุณพี่พี่ทำตะกร้าให้เธออยู่จ้ะ
ไม่ได้
เขาได้ทำตะกร้าให้พวกเธออยู่เธอไม่ต้องห่วงเธอรอตะกร้าเลยเพราะเมื่อกี้ตะกร้าหนึ่งอ่ะปิดปิดเอา
นะ
โอ้ยแต่ละ
ดูไอ้อ้วนก่อน
เออตอนนี้ตะกร้าสองฮอตร้อยแปดแปด
อเมซอนอเมซอน
สามกล่อง สามกล่องจ่ายแม่แค่หนึ่งร้อยสองร้อยเก้าสิบบาทเธอฉันอยากกิน
เก่งนะพ่อ
มะม่วงน้ำปลาหวานมาก นี่
เป็นไงตอนฉายรับเฟซผมด้วย
อืมโห
อร่อย
มะม่วงอร่อย
นี่ตะวันฉายรับ add เฟซผม
บอกเลยอร่อย
จริงๆเปล่า
คือจริง
ไหน
พี่หญิงอ๋อหก
เฟซสำรอง นี่เฟซสำรองนี่
พ่อไปไหนนี่ไง ทำตะกร้าอยู่ช่วยป้อนข้าวลูกด้วยเล็กเข้ามาดีๆดิ
นี่ตะวันฉายนี่
ไม่กินแล้วข้าว เลี้ยงนกแล้ว
โอ้ยตัวปลอมคนละน้อง
เดี๋ยวต้องกินข้าวก่อนที่นกจะบินไปอยู่ในคลอง
เออช่ำ
ปลอม
นี่
ช่ำน้ำช่ำอยู่
อุ๊ยฝนตก
กินไหมล่ะน้ำฉันได้แล้วถ้ารอมึงอะ ไม่รู้จะได้กินวันไหน
ก่อนที่นกจะบินไปอยู่ในคลองข้างบ้าน
อืม
อะไร
แบบอะไรไม่เหรอครับ
แกะได้เหรอ ปิดก่อนได้ไหม
นะครับ
เหมือนอยู่อเมซอนเลยแม่ อืมนี่ค่ะมาโชว์ตัวหน่อย
หลบมา
มาโชว์เออ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเลสใช่ไหมลูก
น้องโฮป
ชื่อน้องอะไรคะ
หัวเน่าเหรอน้องโฮปหัวเน่าเหรอ
ตัวนี้น้องชื่อให้เขาว่าอะไรดีคะลูก
อืม
ลงกงหัวจุก
ไม่ใช่
อุ้ยตะกร้าหนึ่งจะฮอตสองร้อยแล้วพ่อ
เออชื่อว่า
ตะกร้าสองละ
ชื่ออะไรคะ
น้องแดงดำ
น้องแดงด
มันต้องสองตัว
น้องแดงดำน้องแดงดำลูกน้องแดงดำ
อืม
น้องแดงดำลูกขายของหน่อยลูก ตื่นลูก
ำนกกวักไงนกกวัก
น้องแดงดำนี่น้องแดงดำ
ไหนมา
ปิดหน่อยได้ไหมลูกเออขอบคุณมาก
ไหนลองดูมันเปิดได้เหรอตะกร้าไอหัวมันอะ
หัวมันเปิดได้เหรอ
เปิดได้ลูก
เปิดได้เปิดได้
ชื่อน้องแดงดำงงมาก
เปิดได้ครับ
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อให้แล้ว
น้องแดงดำ
เอาพี่เต๋าไปแล้ว
นี่แดงดำ
ไป ไปซักผ้าก่อน
พี่เต๋าไปไหนอ่ะ
ไปซักผ้า แล้วเจ๊จะไม่กินมะม่วงกับข้าว
ทำไมอ่ะแม่
อืม
อุ้ย
ขำหัวจะหลุด
อุ้ย
อุ้ย
ขำปวดท้องอ่ะ
อุ้ย
อืม ยิ่งกว่าสาริกาลิ้นทอง นี่นี่เขาโชว์นกทำไมมันดูเหมือนเหมือนเหมือนไอเนี่ยมันจะพังอ่ะคุณ
ใช่ไม่มันเป็นข้อต่อมันเฉยๆฮะ
คุณทำกรงลูกพังปะเนี่ย
มันเป็นข้อต่อมัน
อ่ะเอานกเข้ามาโชว์นี่มันมันมันออกมาได้นะคะนกอ่ะ
อุ้ยอ่ะ อ่ะเอา
เอาไม่ต้องออกแล้วมันมันแน่แล้วเก็บไปไป
มันแน่แล้วลูก
พังพังพังแน่
มันแน่แล้วลูก
พังแล้วพังแล้วพอแล้ว
อืมเปลี่ยนตัวนกได้
อ๋อนี่ไงมีรู
เฮ้ยตะกร้าสองจะสองร้อยแล้วแม่กดทันไหมเอออันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียพี่เขาถามมาลูก
นะครับ ตัวเมียครับ
อืมตัวเมียครับเหรอชื่ออะไรนะเฮ้ยมันต้องไอ้นี่ได้ดิคูณมันต้องได้
แดงดำ
ทำไมอ่ะ
มันต้องขยับได้แสดงว่ามันเสียเหรอ
นะ
เพราะอันนี้มันมีไอ้นี่
มีสายเหรอ
มีเซ็นเซอร์นกต้องขยับได้คุณลูกพูดถูก
อืมอืม
เพราะว่านี่ไงนี่ไงถ้าขยับไม่ได้มันจะทำนี้มาเพื่ออะไร
นั่นลูก
รถบิดตรงพง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มันจะฟาดแม่เลยนะ
เปรต
ของเขา
ฮอตสองร้อยแล้วแม่
อ๋อมันมีตัวอ๋อมันมีฐานอยู่ข้างหลังไม่ใช่เซ็นเซอร์ไม่มันเปิดสวิตช์มันต้องเปิดติดเลยต้องขยับได้เลย
มันมีตัวเซ็นเซอร์ อืม
แต่ว่าเหมือนมันจะไม่ถึงข้อ
อีนับมึงซื้อของเตรียมให้ลูกกูค่ะ
หมายถึงว่าข้อมันไม่ถึงตัวฐานข้างในแป๊บนึง
พ่อออกมาก่อน
เลสต้อง
แป๊บนึง
ออกมาก่อน
ใจเย็นๆพี่เขาบอก
พ่อออกมาก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงจะ
อืม
เลสหัวร้อน
ดูให้มันว่าขยับได้หรือเปล่า
เล่นหัวโล้นเมื่อกี้พอเขาเล่นมุกนะ
ออกมาก่อน
บอกเลสอย่าหัวโล้นดิแฮ่อย่าหัวร้อน
ได้ไหม
มันต้องได้ดิไอ้นะซื้อตัวใหม่มา
อันนี้ขยับไม่ได้
เหมือนมันขามันไม่ถึงฐาน
อ๋อต้องตบมือ
พ่อออกมาก่อนครับ
น้ำซื้อตัวใหม่ตัวนี้เจ๊งแล้ว
มะม่วงเปรี้ยว
หวาน
เป็นไปไม่ได้
มัน
อยู่หมวกกันแล้วแม่ปกติกินข้าวยังลูก
กินอยู่จ้า
อืมวันนี้พ่อทำอะไรกินพ่อไม่ได้ทำ
นี่แกะปลาอย่างเดียว
ติดไปนั่งเกิน
แกะปลาคุณกินกับลูกสิ
ฮะ
พ่อติดไปนั่ง
เออคาโบนา
เอาเยอะอยู่นะ
เกิน
ร่ากับไก่อะมีไก่เหลือปะ
นี่ไงอยู่นี่อยู่เลย
ติดไปนั่งเกิน
เอาครับ
เอาไก่อะพี่สูไปเอาไก่มา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างๆนั่นแหละ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
อันนี้อะไรซูดู
เพราะถ้าเราไม่กินไก่เราจะหัวโล้น
ใช่
อันนี้
อันนี้ของให้เดี๋ยวให้พ่อกิน
อันนี้คาโบนาโร่
นี่นี่ไก่อืม
ไก่พี่บอสอ่ะอันนี้มา
ขามันไม่ถึงตัวเซนไอ้นี่มัน
อันนี้ให้พี่นะพี่
อืม